เอาเตรียมช่วยชาม ช่วยกันหยิบช้อนส้อม มาช่วยกันชิม มาช่วยกันชมอลหม่านจานใหม่ อลหม่านจานใหม่
สนับสนุนโดยตู้เย็นซัมซุง Twin Cooling Plus New MG VSHEV ไก่สด CP
สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการอลหม่านจานใหม่กับผมปาล์มนะครับและคณะกรรมการที่น่ารักทั้ง3ท่านพี่ไก่พี่ปัดไทยและพี่ตงทงครับ
Good morning แล้วเรามา Good morning
และช่วงนี้สนับสนุนโดยตู้เย็นซัมซุง Twin Cooling Plus รถยนต์ MG และผลิตภัณฑ์ CP อุ้ยผมอยากจะบอกว่าแขกรับเชิญของเราในวันนี้หุยหน้าใสมากแล้วก็ร้องเพลงเพอด้วย
ก็ดูสิคะว่าเราใส่สีชมพูแห่งความรักมาต้อนรับเขา
ได้ข่าวว่าเป็นนักร้อง
เป็นนักร้องหน้าใสร้องเพลงก็เพราะเขามาจากวง Yes Indeed นั่นเองนะฮะวันนี้เขามา2คนนะครับนั่นก็คือมังกรและพอช สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ เป็นไงฮะ หน้าใสมากอายุเท่าไหร่กันนะฮะ
ผม19 ปีครับ
19 ปี
19เหมือนกันครับ
19ผมทำอะไรอยู่วะ
ตอนนั้นเรายังไม่ออกจากคุกเลยตอน19
ตอนนั้นติดอยู่แดนไปอะไรอ่ะออกมาแล้ว
เขาเป็นคนดีแล้วเขาเปลี่ยนชื่อเป็นน้องนะ
น้องนะโชว์สักท่อนได้ไหมฮะ
ก็อยากจะล้อคอสอบคำตอบที่เธอคิดในใจ ว่าเพื่อนคนนี้แอบชอบเธอได้ไหม
มีท่าเต้นด้วย
เธอจะตอบฉันว่าใช่หรือว่าฉันควรไม่ แต่ไม่ว่าคำตอบจะเป็นเช่นไรฉันพร้อมจะเป็นให้เธอ
มังกรฮะ
ครับผมอ๋อผมปกติตีกลองครับ
อ๋อติดตีกลองเหรอ
เป็นมือกลองเหรอ
มือกลองแต่มือกลองเต้นเป๊ะมากเลยนะ
อันนี้มือกลองอันนี้มือกาว
แหมดมตลอดเลยอะไร
มือขโมยมือกาว
ทำไมมือกลองหล่อขนาดนี้นะมังกร
ชอบมังกรเหรอครับพี่ตรงชอบมังกรเหรอ
ชอบมังกร
มังกรแบบไหน
ชื่อเป็นมงคลดี
อันนี้ทำอาหารมาดีกว่าสองคนนี้มีใครชอบทำอาหารไหมฮะ
ผมกินอย่างเดียวเลยฮะ
กินอย่างเดียวเลยเหรอ
ใช่ครับ
เอ้ามังกรอ่ะ
มีทำบ้างครับ
ทำบ้างอะไรบ้างที่เราชอบทำ
ที่ทำบ่อยๆน่าจะเป็นพวกสปาเกตตี้
สปาเกตตี้มังกรทำสปาเกตตี้ได้
มังกรคือลูกฉัน
วันนี้ทั้งสองท่านพร้อมนะครับ
ครับผม
พร้อมแล้วประจำที่ได้เลยครับ เอาละครับเดี๋ยวเราจะเล่นเกมเมนูปริศนาทายภาพนะครับถ้าใครทายถูกนะครับคุณจะได้เลือกหยิบ CMC ทั้งหมด9ครั้งและผู้ที่แพ้คุณจะได้เลือกหยิบแค่6ครั้งเท่านั้นนะฮะมาครับ เมนูปริศนาทายภาพ
จะรู้จักไหมเนี่ย
จำไม่ได้นะจำไม่ได้คำถามมีอยู่ว่า อะไรมีแค่รูปเดียว
โอ้ยไม่รู้จักแบบชื่อผัก
อะไรมีแค่รูปเดียว อะไรใครทราบแล้วกดกระดิ่งตอบได้เลยครับ
กด
อ่ะมังกร
แตงกวาไหมครับ
อะไรนะ
แตงกวาครับ
สาบานไหมว่าเราเห็นเอง
ผมได้ยินเสียงสวรรค์แถวนี้
เสียงสวรรค์
สวรรค์
มังกรตอบว่าแตงกวา ถูกต้อง นี่ฮะแตงกวาเพราะไม่ได้ยินเสียงสวรรค์จากเขาบ้างหรอ
ผมยังไม่รู้เลยมีผักอะไรบ้างไอ้นี้
เอาเหรอ
เขาไม่กินผัก
ผมไม่กินผักเลยฮะ
มังกรเชิญครับ
ครับผม
หยิบ9ครั้งให้พี่ครับอันแรก
ไม่ได้คู่ช่วย
เป็น กุ้งแชบ๊วย กุ้งแชบ๊วย อันที่สองเป็น ชะอม อันที่สามเป็น หอยแมงภู่ บวบ มันจะเป็นเมนูอร่อยอ่ะ
แกงเปิด
เนื้อหมู
อ่อมหมูอ่อมหมู
เป็น เสียใจด้วยจ้าไม่ได้อะไรเลย6นะ ต่อไปครับอันนี้อันที่7เป็นเต้าหู้ไข่
อะไรวะเนี่ย
มะฮะโอ้โหเป็น เห็ดนางฟ้า คนชนะก็ไม่ใช่ว่าจะดีกว่าเลยนะเนี่ย มาอันสุดท้ายเป็น ดวงจู่ได้เรา ไม่ได้อะไรเลย
โอ้โห และดีแล้วล่ะครับแหมได้ไป 7 อย่างพลาดไป2อ่ะเพราะแค่นี้ละของที่ได้มาก็กระจัดกระจายดูไม่ออกเลยล่ะครับ ว่าจะเป็นเมนูอะไรได้บ้าง ลองนึกดีๆนะครับ น้องมังกร แล้วมาลุ้นของน้องพอสกันต่อดีกว่า
หมูรับตาด้วย
รับหูรับตาด้วย ได้อะไรก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรอยู่ดีฮะอันแรกของพอสเป็นมะละกอ อันที่สองเป็นเส้นแก้ว
โอ้
อันที่สาม หน่อไม้ดอง
โอ้
อันที่สี่คะน้า
ไม่ผัก
หมูสามชั้น อันสุดท้าย ปุ๊บเอายัง หมูสามชั้นสองอัน เพราะฉะนั้นพอจะได้หมูสามชั้นสองชิ้นครับ
มืออะไรจะดีขนาดนั้นน่ะจับได้หมูสามชั้นมา2 ครั้งแล้วแม่เก่งจริงๆเลยแต่จะเอามารวมกับของอื่นๆที่เห็นอยู่นี่มันก็ จะออกมาเป็นเมนูอะไรล่ะครับนะน้องพอสเดี๋ยวรู้กัน
ระหว่างนี้ให้พวกแข่งของเราคิดก่อนนะครับว่าทำเมนูอะไรเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาลงมือทำการ
เข้าไหม
พี่ครับคะน้าคือไหน ไม่ดองเดือไม่ดอง
หน่อไม้ดองสีขาวค่ะลูก
เส้นแก้วคือไหน
ชะอมครับ
ชะอมอันนี้ค่ะ
เต้าหู้ไข่ครับ ครับ ตอนแรกคิดในหัวว่าอาจจะเป็นผัดสามเหม็นแต่ว่ามันไม่มีสตอกับกระเทียมโทนก็เลย เดี๋ยวต้องลองคิดดูอีกทีนะครับ
ผมไม่เคยกินเลยหน่อไม้ดองวันนี้ผมจะมาทำยังไงผมก็คิดอยู่เหมือนกัน
คิดว่าเปอร์เซ็นต์ชนะผมเยอะกว่าครับเพราะว่าฝั่งนู้นเขาปกติเขาไม่ทำอาหารเลย
คิดว่าสู้ไม่ได้เราเล่นเราต้องสู้ได้สิ เราต้องสู้ให้ได้ครับนี่ผมเป็นครั้งแรกของผมที่
ไม่แน่ใจ
ทำอาหารวันนี้เราต้องทำให้ได้ครับผม
สนับสนุนโดยน้ำจิ้มไก่ไม่มีน้ำตาลตราแม่ประนอม ทิพยประกันภัย ไลฟ์ลี่
กลับมาที่ที่2ของเรานะครับและช่วงนี้สนับสนุนโดยน้ำพริกเผาไทยตาแม่ประนอม ทิพยประกันภัยและไลฟ์รี โอ้ยวัตถุดิบแต่ละอย่างต้องมีผู้ช่วยแล้วแหละ
ต้องมีสงสารอันนี้สงสารเลยบอกเลย
กติกาง่ายๆครับเราจะมีไข่ในทั้งหมด6ใบ3ใบเป็นชื่อคณะกรรมการที่จะมาช่วยเราถ้าได้นะอีก3ใบทำคนเดียวไม่มีผู้ช่วยนะครับ
ผมอยากให้พี่ๆช่วยมากเลยครับตรงนี้
โอ้ยดีนะเขาเรียกพี่เขาไม่เรียกพ่อ
พี่ทงทงอยากช่วยน้องนะพี่ทงทงพี่ทงทง
พี่ไก่ครับ
สีแดงปุ๊บเป็นพี่ไก่ทุกที
มาหนึ่งใบพี่
พี่ทงทงพี่ทงทง
ไหนลองเรียกพ่อสิลูก
พี่ครับพี่
เอ้ย
พ่อพูดดี
ทำคนเดียว เอาแล้ว
สรุปนะครับน้องมังกรแล้วก็จับไข่ได้พี่ไก่มาเป็นผู้ช่วยละซึ่งดูจากวัตถุดิบแล้วก็น่าจะเป็นการช่วยที่ค่อนข้างจะเหนื่อยเลยทีเดียวละแต่ก็เอาใจช่วยนะครับน้องมังกรส่วนน้องพอสจะต้องทำเองกับวัตถุดิบที่ดูแล้วก็ไม่เป็นชิ้นเป็นอันละแต่น้องก็ต้องทำตัวให้น่าสงสารเขาไว้นะครับเผื่อคณะกรรมการอีกสองท่านที่เหลือแล้วจะแอบมาช่วยเพราะว่าพี่ตรงๆแล้วก็พี่ผัดไทยและเป็นคนใจดีใจดี
คุณผู้ชมและต่อจากนี้ไปมวลมนุษยชาติจะได้พบกับเมนูที่แปลกใหม่แต่จะเป็นอย่างไรนะไปชมกันเลยจ้า เริ่มเลยครับ
ทำอะไรวะเนี่ยพี่งงเลยเนี่ย
ตอนแรกผมคิดว่าอาจจะผัดสามเหม็นแต่มีเหม็นเดียว
ใช่เธอหั่นมะละกอแกงส้มเลย
เอาละครับเริ่มมาพี่ไก่ก็งงๆแล้วล่ะครับว่าจะทำอะไรเริ่มจากการเช็คของกันก่อนเลยดีกว่า และน้องพอสก็กำลังล้างอะไรล่ะครับนั่นเหมือนจะเป็นหน่อไม้ดองนะครับแต่ล้างแค่นั้นน่าจะพอกินแหละครับน้อง
นี่ผมแนะนำ นี่เลยครับนั่นคือน้ำจิ้มไก่ตาแม่ประนอมแบบไม่มีน้ำตาลนะโอ้ยผมต้องบอกเลยคุณผู้ชมเขาใช้วัตถุดิบอย่างดีนะที่มีคุณภาพดีนะครับและที่สำคัญนะครับไม่ใส่ผงชูรสไม่ใส่สีไม่ใส่สารวัตถุกันเสียและไม่ใส่สารรวมตัวบอกเลยจิ้มกับอะไรก็อร่อยครับ
พี่ทองดูลูกมึงล้างมา
เฮ้ยมังกรแกะกุ้งสวยนะเนี่ย
ใช่แกะกุ้งเป็น
ชอบกินอาหารซีฟู้ดเหรอครับ
ใช่ครับ
อาหารซีฟู้ดที่ชอบกินอะไร
เป็นไก่ครับ
ฮะซีฟู้ดชอบกินไก่ดีมากมังกรเป็นคนตลกครับ
ชอบกินปลาหมึกครับ
อ๋อคุณพ่อทำอะไรให้ลูกทานครับ
ใส่แกงส้มแบบคล้ายๆกิมจิ
พ่อทำอะไรครับ
หนูล้างมากี่น้ำ
3ครับ
คุณไม่เหนื่อยเหรอ
แล้วหนูชิม หนูชิมสิ มันเป็นยังไงแล้วบอกพี่มันฝืนมันรู้จักไหมมันเป็นยังไงรสชาติมากบอก มันเป็นยังไงๆเอาไปล้างไปอีกรอบนึงอ่ะหนูมาหั่นหมูแบบนี้มันหั่นหมู
รสชาติแปลก
ให้ไม่ได้เลยเนี่ย
ทำอะไรก็ไม่รู้
ล้างเถอะพี่ธง
ระวังมือเด้อ
มั่วๆไปก่อนให้มันสุกไปอย่าง
อ้าวมัวๆกันไปก่อนอ่านเล่นเอาสักควันขโมงเลยนะครับพี่ไก่ส่วนน้องมังกรแล้วก็แกะกุ้งแบบมัวๆหรือเปล่าครับน้องและครัวของน้องพอสก็กำลังจะหั่นหมู3ชั้น2ชิ้นเพื่อเอาไปทำแกงส้มแล้วล่ะครับผม
อุ้ยแล้วพี่ไก่ชุบแป้งทอดอย่างนี้ต้องใช้น้ำจิ้มไก่ตามแม่ประนอมแล้วครับสูตรไม่มีน้ำตาลนะพี่ไก่
นิดเดียว
ครับผมดีขึ้นนะ
โอ้ยชิ้นอย่างนี้เหรอ
ใช่ใช่พอแล้วพอแล้วกินแค่คำเดียวเอา
พอมันเดือดเอาหมูใส่หมูนะ
เอาหมูใส่ช้อนนี้
ให้มันเดือดนะจำไว้ถ้าใส่ตอนที่น้ำไม่เดือดมันจะ
แห้ง
มันจะแห้ง มันจะคาว
เดี๋ยวพอน้ำเดือดใส่มะละกอ
ครับผม
เพราะมันต้มยากสุกยาก
13 นาที
มา
และครัวของน้องพอสก็ใส่มะละกอคะน้าลงไปในแกงส้มแล้วล่ะครับนะส่วนพี่ไก่แล้วก็เอาวัตถุดิบลงไปคลุกแป้งเตรียมทอดแล้วล่ะครับผมโดยที่น้องมังกรของเราก็เอาชะอมออกมาเด็ดแล้วล่ะครับนะ
อ่ะอันน้ำมะขามเปียกใส่นี่
นี้มันต้องปอกยังไง
น้อยไปไหมน้ำ
เอาหวานขึ้นนิดนึงก็ได้
บอกเราไอ้นั่นมันจะเปรี้ยวเพราะเรา
เอาใส่ลงตะแกรงนะพี่อุปพงษ์เปรี้ยวมาก
ปอกมันจะเป็นเมนูอะไรอะพี่ไก่
กันกูก็ไม่รู้เนี่ย
เรากินไม่ได้ไงน้องกินแล้วน้องไปว่าไง
ไม่เปรี้ยวไม่เปรี้ยว
กุ้งชุบแป้งทอด
รสชาติเหมือนชานม
เทมปุระเหรอพี่ไก่
มีแค่หมูเดียวครับ
เราวิธีเข้าใจ
อ๋ออุ้ยเยอะไปไหม
เยอะไป
เอาพอแล้ว
เอาหอยทอดด้วยเลยไหมพี่ไก่
เอาน้ำออกมาอีกเอาน้ำออกมาอีก
เคยทำกับข้าวไหม
เอาหอยทอดด้วยเลยไหม
ไม่เคยเลยครับ
ไม่เคยกินแกงส้ม
งั้นผมกลับดิ
ไม่เคยกินแกงส้มอะไรเลย
อ้าวไม่เคยกินซะด้วยแล้วก็ชิมซะหน่อยแล้วกันอาจจะรู้ไหมล่ะครับว่าแกงส้มรสชาติมันเป็นยังไงสบายล่ะครับผมส่วนครัวของน้องมังกรที่ทุกอย่างจับทอดหมดแล้วก็จะนำลงมาเรียงบนจานพร้อมเสิร์ฟแล้วล่ะครับนะ ใกล้เสร็จแล้วล่ะสิ
อย่าเอาเนื้อลงไปนะเพราะเราจะตักความเปรี้ยว
ผัดแล้วก็ราด
งานละเอียดนี่ต้องให้เขาเลยนะเพราะงานละเอียดเลย
ใคร
มังกร
ละเอียด
กินได้
โอ้
ย เกลือหนึ่งช้อนชาแบบคูณเนี่ย
มึงจะมาดองกูหรือ
ใส่ข้าวก่อนใส่เครื่องแกงไปอีกหน่อย
เยอะไหมครับผม
อ่ะลองไปครึ่งช้อน
เอาก่อนอ่ะ
ไม่ต้องเอาลงหมด
อร่อยไหมพอส
อร่อยครับ
อร่อยแล้วเหรอ
เชื่อมือผม
ไม่เชื่อ
อะไรอะทำอะไรอะ
ชิมเร็ว
เว้ย
ดีขึ้น
ดียังไงเล่าสิ
มันเปรี้ยวขึ้น
เปรี้ยวหวานขึ้นไหม
หวานเท่าเดิมแต่เปรี้ยวขึ้น
เปรี้ยวขึ้นเหรอเปรี้ยวอย่างเดียว
เผ็ดขึ้นนิดนึง
เค็มขึ้นไหม
ใช่ครับเค็มขึ้นพอแล้ว
นี่แหละฮะไคลแม็กซ์ของเรา
น้ำตาลนะ
แต่น้ำตาล
น้ำจิ้มไก่
อันนี้
ตาแม่ประนอม สูตรไม่มีน้ำตาล
พอแล้วพอแล้ว
พอแล้วนะ
จิ้มกับอะไรก็อร่อย
ขอช้อน
พี่ตรงถามน้องนี่
พอแล้ว
ว่ามันออกรสชาติอะไรบ้าง
รสชาติไม่ออกอะไรบ้าง
เค็มเผ็ดเปรี้ยวหวานรวมกันเป็นจืด
เฮ้ยใส่เข้าไป เลยมันโตแล้ว
จริง
สีแดงจะเป็นแรก
อ้าวเปรี้ยวเฉยเลยน้ำปลา
เปรี้ยวอันนี้เปรี้ยวแล้ว
ฮะ
อะไรอ่ะ
ทำไมอ่ะ
พอแล้วพอแล้วโอ้โห น้ำปลาใส่ไปหนึ่งทัพพี
แต่ละทีมนี่เลือกออกมาแต่ละอย่างเนี่ยมันผสมอะไรกันไม่ได้เลย
ใช่น้องพอสได้หมูสามชั้นสองรอบคือหมูหกชั้นแล้วเอาไปอะไรมีเนี่ยหน่อไม้เปรี้ยวอย่างงี้ได้มากคะน้ามะละกอก็ต้องทำแกงส้ม
เลิศนะยังคิดถูกนะว่าที่ทำแกงส้ม
แกงส้มหมูสามชั้นออกแนวแบบกิมจิผสมไทยหน่อยๆแต่ปัญหามันอยู่ที่น้องพอสทำอะไรไม่เป็นเลย
และไม่เคยกินแกงส้ม
น้ำที่ทำน้องของพี่เนี่ยยากหน่อยเพราะอะไรเพราะมันมีเต้าหู้ใส่อะไรมันก็เละ มีแต่อันเดียวคือทอดทุกอย่างทอดหมด
แล้วมาจิ้ม
แล้วก็มาจิ้มน้ำพริก
อ่ะ
ไก่แม่ประนอม
อยากให้ใส่น้ำตาลจังเธอว่าอร่อยแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่เป็นนี่
แกงกิม
สีเขียวเนี่ยเป็นทีมที่สอง เอาละครับตอนนี้ฮะทั้งสองสีก็ทำอาหารเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับแต่ก่อนอื่นนะฮะวันนี้ครับเรามีผลิตภัณฑ์ดีๆฮะเป็นผลิตภัณฑ์จากแม่ประนอมนะครับตำนานความอร่อยคู่ครัวไทยนะฮะมามอบให้กับแขกรับเชิญของเราทั้งสองท่านเลยครับ โอเค อ่ะเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาชิมกัน
สนับสนุนโดยเป๊ปซี่
เสียงขึ้นเสียงได้
มาฮะและช่วงนี้สนับสนุนโดยเครื่องดื่มเป๊ปซี่ นี่น่ากลัวตอนนี้น่ากลัว
น่ากลัว
มั่นใจ
มั่นใจด้วยมั่นใจด้วย
ไปเอาความ
มังกรฮะ
มั่นใจเหมือนกันนะ
มั่นใจมาและเมนูนี้มีชื่อว่า
รวมมิตรของทอดเบรกแตกครับ
อุ้ยรวมมิตรของทอดเบรกแตก
ทอดแล้วมีเบรก
ทำไมเบรกแตกอ่ะ
นี่เบรกแตก
อร่อยจนหยุดไม่อยู่ครับ
อ๋ออร่อยจนกินหยุดไม่อยู่
ว้าว
น่ากินหมดเลย
อย่าลืมราดน้ำจิ้มกันด้วยนะฮะ
ไหวมา
อ่ะตัก
ปึ๊บ
มึงจะกินเหรอ
อ้าวกินด้วยเหรอ
อยากลองอยากลองชิม
ได้ลูกได้
กินไม่ได้
เอามา
มาค่ะ
หนึ่งสอง
เป็นไงฮะ
จบน้ำจิ้ม
จบที่น้ำจิ้ม
บอกแล้วน้ำจิ้มไก่ตามแม่ประนอมจิ้มกับอะไรก็อร่อยแล้วครับและอันนี้เป็นสูตรไม่มีน้ำตาลด้วยที่ทรงกินได้เลยเยอะๆเลย
ไม่แต่เขาทอดหมูอร่อยนะใครทอดแต่หมูอะ
ฮะ
หมูเหรอหมูพี่ทอด
อร่อย
หมูพี่ไก่ทอด
หั่น
อ่า
พี่ไก่ช่วยชีวิตเลย
ทุกอย่างเลยอ่ะ
กินทุกอย่างเลย
แต่ถ้าอมจะกินกับอะไรยังไงเนี่ย
จิ้มน้ำจิ้มไก่ก็อร่อยชะอม
จริงเหรอ
เป็นไง
อ่ะก็กินเสร็จแล้วกินสิ
อ๋อ
คือที่น้อง
ใส่นิด
อะไรวะเนี่ย
เป็นไงเป็นไง
ไม่เคยเกิดขึ้น
อร่อยครับ
มึงให้คะแนนอร่อยก่อนหนูให้คะแนนได้ลูกจานนี้
10
10เต็มเท่าไหร่
เต็ม10ครับ
มากลับบ้านกันเถอะ
ครับ
ผู้เข้าแข่งขันมาขอกินด้วย
เป็น
งงมาก
จานนั้นเขาดูไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่แต่พอด
มั่นใจ
มั่นใจด้วยและเมนูนี้มีชื่อว่า
แกง orange พริก six pack
รักมันเลยอ่ะ
แกง orange พริก six pack
orange พริก six pack
ได้ครับผม
มาลองฮะกินแล้วเผื่อจะมี six pack
ตั้งชื่อไปมึงไม่ต้องมากินกับกูด้วย
แค่กินก็น่ากลัวแล้ว
เดี๋ยวก่อนถามก่อนแล้วมึงจะมากินกับเราไหม
แกจะมากินกับพวกเราด้วยเหรอ
ขอดูเฉยๆนะครับ
มันก่อนตลกอ่ะ
กินแล้วจะได้
หน้าตายมากเป็นตลกหน้าตาย
ไม่น้องเขาซื้อ หมูทำไมเป็นสีนั้นน่ะ
ก็นี่ไงมันออก
พริกแกงมันออก
น้ำใส่น้ำใส่ด้วยจะได้รู้
มะละกอหน่อไม้เส้น
ใหญ่ๆอย่างนั้นพี่ธง
ตายเป็นตายว่ากูเนี่ยหนึ่ง
สองสามเรื่องอะ มันเปรี้ยวเค็มอ่ะมันเปรี้ยวอ่ะไม่หวานเห็นไหม
อร่อยอร่อยไม่ใช่เหรอบอส
อร่อยฮะ
ไหนบอกไม่เค็ม
อร่อยเก็บไปกินเอง
ทั้งบอกไม่เค็ม ว่าจะคืนแล้ว
หรือไม่ได้
เดี๋ยวจะว่าดังนั้นเรากินน้ำอีกนิดนึง
เค็มไม่หวานออกมาเลย เดี๋ยวได้
อ่ะกรรมการมาหิวไหม
เร็วเร็วชิมหน่อยชิมหน่อย
ทำไงจะหาบ้วนใส่หน้ากูเนี่ย
เป็นไง
ยายบุเล่นนะ
อยากคายไหม
อยากคายไหม
อร่อยไหมอร่อยไหมยักหน้า
หน้าแดง
อยากคายไหม
ไม่ทันแล้วผมว่าไม่ทันแล้ว
ไม่ทันกินไปแล้วจ้ะ
โอ้โห
เปรี้ยวเค็ม
อูมามิ
ไม่มีไม่มี
เอาไปไหนก็ไปไป
จบ
โอเคครับขอบคุณกรรมการครับกรรมการคิดหนักเลยแบบนี้
นี่คิดงงไปหมดแล้ว ไม่รู้ว่าจะให้คะแนนหรือ
อันนี้ก็ไม่ผักไม่อร่อยอันนั้นก็ง่ายเกิน
และสีที่ชนะได้แก่ ยกครับ
มันตื่นเต้นอ่ะ มังกรตื่นเต้นอ่ะ
อ้าวเสมอ อะไรนะ เสมอยังไงนะ
ดีใจไง
ดีใจด้วยเสมอ ทำไมเสมอครับ
ที่บอกเลยว่า ก็หักคะแนนกรรมการที่มากินกับเราแหละ ทีแรกก็จะชนะมาแย่งเรากินเราก็เลยต้องหัก
ให้คะแนนความคิดสร้างสรรค์ทั้งคู่ แต่รสชาติ อันนั้นมันไม่ได้โชว์อะไรไงมันอร่อยด้วยน้ำจิ้ม มันอร่อยด้วยน้ำจิ้มอ่ะส่วนอันนี้ ความคิดสร้างสรรค์เป็นอาหารได้แต่กินไม่ได้
มันสูสีอ่ะ ก็เลยมาไหนๆมาแล้วก็เลยให้กำลังใจน้องทั้งคู่
แต่ว่าอยากจะขอเตือนนิดนึงว่าวันหลังอย่าไปแย่งกรรมการกิน
โอเคครับเข้าไปจริงแจ็คพอตสองคนเลย
ดูไม่ได้กินหรอ
เย้ กติกาง่ายๆครับเราจะมีตั้งแต่0 บาทถึง 20,000 บาทนะฮะถ้าหมุนไปตรง55ตรงนี้ไม่ใช่เงินรางวัลแต่เป็นหัวเราะสมน้ำหน้านะครับ เข้ามาสองคนแบบนี้ส่งตัวแทนหนึ่งคนหมุนลงแรงๆได้เลยครับแรงๆเลยนะ
คอยดู มือแน่นอน
คุณพระคุณพระเชื่อใจผมไหมเชื่อใจผมไหม เชื่อใจผมไหม
เชื่อใจผมไหม เชื่อใจผมไหม
0 บาทหาร2ครับ
นี่0 บาทหาร2แปลว่าติดลบต้องจ่ายให้รายการ เธอต้องจ่ายให้เรานะ
สุดท้ายครับไอ้ทั้งสองท่านฝากผลงานหน่อยครับ
ฝากวง Yes Indeed ด้วยนะครับ ทางช่องทาง Official White Music นะครับ ตอนนี้ก็เราปล่อยซิงเกิลที่ 2 แล้วชื่อเพลงว่า
ลอกข้อสอบครับ
ลอกข้อสอบนะครับ
โอเคครับในวันนี้ต้องขอขอบคุณทั้งสองคนมากๆเลยนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอาละครับแล้ววันนี้เวลาของรายการก็หมดลงแล้วนะครับกลับมาพบกับพวกเราได้ใหม่นะครับทุกวันอาทิตย์เวลา 8:15 วันนี้เวลาหมดแล้วลาไปก่อนสวัสดีครับ แขกรับเชิญของเราได้มาจากซีรีส์พี่พระเอกกับเด็กหมาในกองสองคนนี้ใคร ชอบทำอาหารบ้างครับ
ผมชอบทำครับแต่มันไม่อร่อยอ่ะ
โยฮะ
ผมไม่ชอบทำอาหารครับแล้วก็ไม่ชอบล้างจานด้วย
อย่าบอกโยอย่าพี่ไปล้างให้
แล้วผมก็กินไม่ล้างเหมือนกันอ่ะ
หนู
ครับ
เบนทำอะไร
ก็ใส่ไปเลย เราเก่ง
ถั่วงอกภาษาจีนเขาเรียกอะไรพี่นง
ชวนสังหัก
ถั่วงอกเหนียวอะพี่
โอ้ยไม่อยากเชื่อเลย
อร่อย
ว่าไอ้นั้น